เจ้าเดี๋ยวแม่จะพาไปดูแหล่งผลิต ข้าวสารนะคะ เป็นโรงสีนะคะ อีกด้านหนึ่งที่เขาจะผลิตออกมานะคะ จะมีอยู่สองคือการผลิตกับการที่เขาไปซื้อตั้งนอกเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เชิญเลยค่ะ เป็นโรงสีนะเจ้าโรงสีขนาดกลางค่ะ
อันนี้ปิดไว้อยู่กับเจ้า
เจ้านี่ปิดไว้อยู่ค่ะ จะสีเฉพาะที่เขาซื้อข้าวเปลือกมานะเจ้าซื้อเข้ามาแล้วก็มา ดำเนินการผลิตเองค่ะ โดยที่จะบัรับเข้าข้างนอกมาผลิตนะคะ จะเป็นการตีว่าทางร้านเองนะคะที่ซื้อข้าวเปลือกมาแล้วมาสีนะคะ เจ้าตรงนี้นะคะ
โรงสีชื่อหยังเจ้า
โรงสีเอราวัณนะคะ เจ้าอันนี้เป็นร้านที่เขาเปิดหน้าร้านนะคะ เมื่อกี้เขาไปดูด้านการผลิตนะเจ้า อันนี้จะเป็นหน้าร้านอีกทีนะคะ จะมีข้าวสาร หลายยี่ห้อนะคะ ค่ะ
อันนี้ยี่ห้อมันเนี่ยเจ้า
จะมี อันนี้จะเป็น เคียวงูนะคะ เป็นเคียวงูแล้วก็ข้าวเจ้าปทุม ข้าวเหนียวเป็นสันปะตองค่ะ นั่นก็เป็น ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามะลินะคะ แล้วก็ขอฮกค่ะ แล้วก็จะมีสินค้าเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนเจ้า
ตั้งอยู่ที่บ้านเรา ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้งค่ะ
ทำเลร้านดีก่อเจ้า
เจ้าเป็นถนน สายหลัก ถนนเขาเรียกว่าถนน สายหลักที่รถวิ่ง ตลอดค่ะ
ค่ะแล้วก็วัตถุดิบเข้านี่มาจากไหนของเจ้า
วัตถุดิบเข้านี่ก็มาจากโรงสีค่ะ มีหลายยี่ห้อนะคะ เช่นจะมีสันปะตองกข6แล้วก็ข้าวเคียวงูนี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ถ้าเป็นข้าว เจ้า ที่เอาหุงนะคะ ก็จะเป็นข้าว ปทุม มะลิ เจ้า
ในร้านมีพนักงานกี่คนเจ้า
อ๋อในร้านนี่จะใจพนักงานภายในครอบครัวค่ะ ก็จะมีของคุณแม่หรือคุณพ่อนะคะ หรือว่าลูกๆนะคะจะใจเป็น ภายในครอบครัวขายกันเป็นพนักงานขายค่ะ
แล้วก็มีเครื่องมือก็ว่าอุปกรณ์หยังก่อเจ้าแบบทุนเริ่มต้น
อ๋อ สำหรับทุนเริ่มต้นนี่จะมีถุงนะคะ แล้วก็เครื่องเย็บกระสอบนะคะ แล้วก็เป็น กระสอบ นะคะ ทุนของมันก็คือก็จะเป็นข้าวเนาะข้าวก็เป็นทุนเนาะแล้วก็เป็นเครื่องเย็บกระสอบ แล้วก็กระสอบ แล้วก็ เงินทุนค่ะ เงินทุนก็คือที่เขาจะต้องไปซื้อ สิ่งเหล่านี้เข้ามาค่ะ
แล้วก็ใครเป็นคนดูแลร้านแล้วก็บริหารจัดการเจ้า
อ๋อเป็นตัวแม่เองค่ะที่ดูแลร้านแล้วก็เป็นผู้จัดการค่ะ ก็จะเป็น ดูแลเรื่องข้าวว่าข้าวเราอะสต๊อกเหลือน้อยก็ถ้ามันเหลือน้อยแม่ก็จะไปซื้อมาเพิ่มไว้นะคะหรือว่าเพิ่มตัวสินค้าขึ้นมาแหมกำนี่ค่ะ ค่ะแม่จะเป็นคนดูแลค่ะ
ทางร้านมีการใช้เทคโนโลยีหรือว่าปรับตัวให้เข้ากับสมัยนี้ยังไงครับ
อ๋อเนี่ยทางร้านก็จะปรับตัวในการที่ใช้ เทคโนโลยีทางด้านการโพสต์ทางเฟซนะคะขายทางโพสต์ทางเฟซนะคะแล้วก็การรับเงินก็เป็นการรับทาง ออนไลน์ ทางดิจิตอลนะคะ
ระหว่างการทำงานหรือการผลิตแม่เจอปัญหาอิหยังพ่องก่อเจ้า
ค่ะก็จะเจอปัญหาการทำงานนี่บางทีก็ ลูกค้านะคะจะต้องการสินค้าแบบหลายๆคนมาหลายคนก็จะเลือกสินค้าแต่ละคนเนี่ยแต่ละอย่างจะเหมือนกันนะคะค่ะดังนั้นการผลิตของเราเนี่ยที่จะเอาตามที่ลูกค้าสั่งเนี่ยบางครั้งมันก็มีปัญหาที่หาตัวสินค้าอีกทีนึงค่ะ
แล้วร้านมีวิธีการแก้ปัญหายังไงเจ้า
อ๋อวิธีแก้ปัญหาก็น่าจะเอา ตัวสินค้าเนี่ยค่ะเอามาให้มันหลากหลายนะคะ จะเอามาหลากหลายแล้วก็ เพิ่มสินค้าตัวอื่นขึ้นมาอีกให้มันมากขึ้นเยอะขึ้นค่ะ